โอเคครับ ทีนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ภาคสามกันนะครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วเราเล่นเกมนี้ภาคสอง เอ่อผ่านแล้วใช่ไหมครับ ผมจะมาเล่นเกมนี้ภาคสามนะครับ เอาละ เราจะมาเล่นอันนี้อะไรเนี่ยไม่ไม่ โอ้อันนี้น่ากลัวไป เอา normal ดีกว่าครับ <coughs> เลยไปเลยครับ เสียงแปลกถ้าเสียงแปลกก็ขออภัยด้วยครับ เสียงเกมดังหรือเสียงไมค์เบาเนี่ย ขออภัยด้วยครับ นี่มัน cutscene บ้าเอ้ย ตัวนี้ผมจำได้มันจะมี เนี่ย lockpick โอเค ห้องนี้มีอะไรไหม เจอแพง อุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาครับจังหวะเนี้ย ผมเห็น ชิบหายแล้ว ตาดีเนี่ย เจอชิบหาย อย่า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  อุ้ยอุ้ยโอ้ เสียงปืนอย่างดังเลย ฮัลโหล ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแล้วกูจะไป ไปแล้ว นี่ก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปชั้นบนสุดตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีครับ ผมรู้ละแกนี่มันมาครับแต่ผมเนี่ยจะ ขึ้นไปทำไมวะเนี่ย กูขึ้นมาทำไมวะ แกนี่มันขึ้นมาเป็นอยู่ปุ๊บ จะออกวะ ผมจะผมจะมาทางนี้ แกนี่เห็นไหม ไม่เห็นเลย มันเห็นหรือไม่เห็นวะผมไม่รู้อะ ไม่เห็นหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวคนเห็น แค่นี้ไปแล้วครับ รีบเอาไม้ไปวางครับ ต่อมาตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่าได้ของไอ้นี่ ผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้นี่มันทำอะไรได้ครับ แล้วผมหาที่
ฮันแน่ อยากโดนเยสตูดใช่ไหมล่ะ
เอาไอเดียว ไอ้นี่มันอยู่นู่นมึงเดินมาดิ กูตกอ่ะฮะ ตุ๊กตา เรากดอี ไม่มีไฟอู้แย่ว่ะ ล็อก จะล็อกอะไรนักหนา ไม่เข้าใจจริงๆ มันเห็นอีกแล้วโอ้ย ผมไอ้นี่มันน่าจะช่วยรอได้นะ ไอ้นี่ช่วยเราได้ครับอะไรตาเก๋จะมาโอ้ตา มันจะตรงนี้มาด้านนี้มาตรงนี้ ยิงยิง ยิงสิ มันไม่ยิงวะ พยายาม รีบรีบ รีบรีบโอ้โหกับดักโอ้ อะไรวะ หันไปหาสเลนีน่าหรือเราต้องหันไปที่อื่นวะ โอ้ตาย โอ้โหเอาไม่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  เมื่อกี้ผมตายเพราะสเลนีน่าแล้ว เมื่อกี้ผมจะพยายามหันหันหันไปที่อื่นนะ ไม่ไม่ได้ มีอะเนี่ยจำได้ ไปทางไหนอะ มาแล้ว มาแล้ว หยิบ แม่ เรารีบๆขึ้นไปครับ เพื่อเราจะไปห้อง ห้องของเซเลนีน่าครับ เพื่อไม่เซเลนีน่าเนี่ยมันมาหลอกหลอนนะครับ นี่ครับตรงนี้เดี๋ยวต้องค่อยๆระวังไปไหนเออนี่เห็นไหมไปแล้ว โยนลงไปเอ้าโยนไม่เข้าเลย โยนออฟ หรือโยนเข้าเข้าดิ เออดีมาก ตรงนี้มีอะไรไหม มีอะ ได้นี่นี่ เซพีอะ เซพีนี่จะอยู่ห้องห้องน้ำใช่ไหมผมจำได้อยู่ครับ โอเคมันจะอยู่ตรงห้องน้ำตรงห้องน้ำนะครับ ตรงนี้มีไหม จะไม่มี แต่ เนี่ย เจอรถไฟ อ้า ช่วยผม มีนะโอเคมีอะไรเนี่ยเจออาวุธนะครับ ห้องล็อกมีเลย ห้องล็อกอะไรนักหนาโอ้ น่าจะอยู่ชั้น ที่อยู่ตรงนี้โอ้ แกนี่มันเดินช้าหรือมันจะเดินเร็วครับ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าตาแกอยู่ไหน น่าจะอยู่ชั้นกลางมั้งผมเห็น ผมเห็นปืนอยู่นะ เฮ้ย อย่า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  แกนี่มันมาไกลเกิน รอดละคุณ โอเคผมได้แล้วอาวุธนะครับ นี่แหละ แผ่นล็อก เอออย่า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 แกนี่มาแกนี่มา ไม่มีหรอกครับ โอ้วางกับดักด้วยครับ เกือบไปแล้ว อย่านะครับ ไปใช่ไหม
Do you want to play hide and seek?
เรียบร้อยตายหนึ่งนาที ไอ้หนูงู มันเยอะเกินครับมันแก่เออเข้าใจปะ เอาปืนไปนะครับ ก็เอาเดี๋ยวเอาไฟแช็กมาก่อนนะครับ ปืนนี้ก็ยิงไอ้นั่นยิงแจกันด้านบนนะครับ จะเผา เอ้ยต้องใช้ไม้อีกวะ ไม้อยู่ไหนอะ ตรงนี้มีอะไรไหมมีใช่ ไม่มีอีกแล้ว เดี๋ยวผมเตรียมปืนเอาปืนไว้ดีกว่าเอ้ยเอาปืนไปดีกว่าดีครับ แม่ตาเก๋นี่มันจะหยิบปืนขึ้นมาครับเราเสียอาวุธฟรีเลยครับ โอ้ปืนนี้สามารถหยิบ มันสามารถยิงข้าว เออ โอ้โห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 มาสองตัวเลย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เกิดแล้วไม่บอกกู ใจเนี่ยโอ้ผมผมอัดที่โรงเรียนนะเนี่ยเออ มันรบกวนครูเขาครับครูเขาสอนอยู่นักเรียนอยู่ครับ แหมตรงนี้เราต้องยิงนะครับ ยิงไม่โดน มาเอ้ยเสียปืนเสียกระสุนฟรีเลย มีอยู่ใช่ไหมตรงนี้กระสุนไม่มี โอ้ยไม่มีโอ้เย่ เดี๋ยวจะไปยิงนกกระจอก ตรงนั้นอยู่ แต่ก่อนอื่นเราหากระสุนก่อนนะครับ กับดักเวน มีพอดี ก่อนอื่นปิดประตูแป๊บระแวงส้มระแวงแดงหล่นเดี๋ยวผมกินยาส้มมา No energy เจอเป้าหมายครับ เดี๋ยวจะล่อนะครับ ต้องใช้ตุ๊กตาหมีล่อลืมไปว่าตรงนี้มันมีน้ำไหม บอลฟอฟู ว่าน่าจะเกิดแล้วแหละเกิดเร็วขนาดนี้ หนึ่งนาทีสามสิบวิเกิดเร็วเกิน Hello Are you here กุญแจอยู่ตรงนี้ เกือบมองไม่เห็นเลย ไม่ใช่ดิอันนี้กุญแจรถไฟ โอ้มาแล้วครับ ปิ้ง แต่จะพาไอ้เกย์สองตัวนั้นนะครับ ไป ข่มขืน กระสุนหมด ไป แต่ฝนตกเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตรงนั้น ไอ้ที่หมุนไอ้นั่นนี่ว่ะ หน้าบ้านอะตรงหน้าบ้านอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปก่อนนะครับเฮ้ย เสี่ยวกับดักชิบหายเลย เราโดนไปตรงนู้น เดี๋ยวเรารีบๆขึ้นไปนะครับไม่งั้นจนกว่าไอ้นกนกพิราบนกอะไรสักอย่างลูกแก้วอะไรไม่รู้มันจะมา จะหมดตรงนี้มีอะไรหรอเชสเชสคีนี่ไข่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่ลง ดีมั้ย ตรงเนี้ย มันลงได้ปะวะ ต้องไปหยิบปืนเนี่ย ถ้าแกมันหยิบปืนมานี่ซวยชิบหายเลยครับ โอ้ตอนนี้ เสียงฝนดังมากเลยครับตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจำไว้นะตรงนี้มัน เดี๋ยวเปิดไว้ด้วย เปิดไว้ด้วยครับ เปิด เปิดตรงไหนวะ คือเราจะหาทางออกทางรถไฟดีไหมเนี่ย เมื่อเรามีไอ้นี่แล้วแหละ เออ เฮ้ยไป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  เชี่ยใกล้ชิบหายเลย โอ้โห โอ้โหแล้วมันวางกับดักด้วยดูดิ โอ้ตอนนี้เสียงฝนดังมากเลยทุกคนตรงนี้เนี่ย โอเคแค่นี้เหมือนจะไม่ตามแล้วครับ รอลุงมาแล้วครับลุงมันไม่ค่อยชอบฟังเสียงครับ แต่ไม่จะฟังฟังเสียงตอนยิงปืนนั่นแหละ จะชอบฟังอะไรดังๆแบบ จะ headshot ให้ดูปึ้ง โอเคตาแกมาพอดีครับ headshot เลยครับ เดี๋ยวนะฝากปืนไว้รถก่อนนะครับ โอเคอัดคลิปอยู่นี่หว่างูไม่ได้อัด เดี๋ยวเราไปเอาอ่าอะไรวะ ไปเอาไอ้แจกันนะครับ เอานี่ไปด้วย เดี๋ยวขอไปเอาแจกันอัน เดี๋ยว จะกันอยู่นู่นนะ ไปเดี๋ยวเอาไอเนี้ย เอา slingshot อะไรสักอย่างเนี่ย เออมันเขาเรียกว่าหนังสติ๊กหนังสติ๊กอะไรเงี้ยเออผมจะเอาไว้ด้านล่างนะ เอาไว้นี่แหละปลอดภัยครับ เอาไว้นี่แหละปลอดภัยครับ ผมจะไปเอาแจกันนะครับ เอาแจกันแค่อันเดียวก็พอละโอ้โห ไงต้องเกิดอะ เกิดเร็วเว้ยหนึ่งนาทีสามสิบวิมันก็เร็วเร็วไปไหนวะตอนแรกผมนึกว่ามันช้า ขนาดนั้นนะผม ช็อตกัน เปิดได้ด้วยเอาปืนใส่ไว้ ไม่ให้ลุงไม่ให้ตาแก่มันเห็นเห็นมันหยิบหยิบเมื่อไหร่มันชิบหายแน่ครับ เล็งแม่นชิบหายเลยแก่ ชิบหายคน หนังสติ๊กติด โอ้โหติดละ เกือบชิบหายแล้วผมโยนหนังสติ๊กไป กูจะติดซะละ คืนนี้ เปิดหรือยังนะ ว้า ว้า ลุงเวนนี่ อีแล้วหมักแล้วอยากหมั่นไส้จริงๆเลยโอเคผมรู้สึกว่ามันผมรู้สึกว่าเซเลดีน่าแกเซเลดีน่าจะไม่ รบกวนแล้วนะครับกดเอาแจกันโยนเลยผมไปเอาเองมาเพื่อไม่ให้ชัดหรือเปล่า People better not drop it จะก็วางไว้ตรงนี้ วางผิดที่ ผมอยากรู้มากเลยครับ นี่ครับ แล้วไงต่อ เอาแล้วไงอ่ะอ๋อนี่ไง สวิตช์นี่ครับ เราไปชั้นล่างนะครับตรงนี้ เมงวันตบ เปิด เปิด โอ้ยแกนี่เกิดแล้ว ผมตั้งผมจัดเวลาผมตั้งเวลาได้แล้ว แกนี่เกิดแน่เลยวะ ต้องใช้ความกล้าครับ ไม่ใช่อยู่อยู่ดีแบบโหหน้ามานี่ชิบหายครับ โอเค รอดครับแหม มันนอนแบบลงบันไดแบบสไลเดอร์นะ คิดว่าตัวเองเล่นเล่นสไลเดอร์อยู่เหรอ เล่นปุ๊บทีตูดแหกแน่ครับเขี่ยไปได้ครับ เราเอาไอ้นี่ ไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะ จะไปข้ามไปตรงนี้ข้ามไปสิวะ เขี่ยข้ามไปอย่างนานนะครับ เจอฟิวอ๋อไอฟิวนี่ โอ้ยจะคอบาดว่ะ ได้อะไรก็ไม่รู้ มาแล้ว เคบิวครับตอนนี้รีบขึ้นไปครับ กับดักส้นตีน โอ้ว้าว เฮ้ยไม่เห็นเหรอเฮ้ยไม่เห็น ไอ้ตาแก่มันไม่เห็นเว้ย โอเคทีนี้ผมออกได้แล้วครับโอ้โหเมื่อกี้มีเห็นได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหเดินผ่านหน้าบันไดชิบหายเห็นบ่ ไม่เห็นใช่ไหม ไปหลับมึงไปหลับซะ รู้นั่นที่นอนมึงชิบหายแล้วแกนี่เห็นเฮ้ยแกนี่ดีนะ ดีแล้วไอ้มึงดูดู เฮ้ยในที่สุดแล้วก็ผ่านสักทีนะครับโอ้โหอันนี้เล่นระดับปานกลางหรือระดับ normal นะครับเนี่ย มา มาเลย มาได้ไหมล่ะ เดินมาด้วยไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ เป็นไงโอ้อันนี้เราเล่นสามลุมหนึ่งอันเนี้ยเล่นแกนี่แกนฟา จะเล่นสเลดีน่าครับสเลดีน่าจะโดนชิบหายเลยเราเลดีน่าไปว่าไว้ครับ ก็เหมือนจะไม่หลอกหรอกครับ เค ดี เอ็น ถ้าเป็นสี่ลุมหนึ่งนี่ก็น่าจะเป็นไอ้ บ๊อบกับบัค อะไรเงี้ย แกนฟ้าและแกนนี่หรือหรือว่าวิช วิชไกนะครับ โอ้มาหน้าเลยเหรอโอเคพอแล้วครับ